ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่มีนาคมดวงดีจุดยืนแห่งความมั่นคงนะคะการเงินชาวลัคนาราศีกุมชะตาเรือนอริเข้มข้นภาระมากขึ้นอย่าซีเรียสกับเหตุการณ์มีจุดมั่นคงในชีวิตดาวเสาร์ทับลัคนามีมุมมองอยู่สองมุมจุดมั่นคงกับความคิดมากและก็สุขภาพด้วยให้เอาจุดดีๆเข้าไว้ก่อนนะคะและก็ความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคิดเป็นทำเป็นคิดช้ามากขึ้นสี่กรกฎาคมดาวพุธเป็นอริพูดให้น้อยต่อยให้หนักเก็บคะแนนให้ได้บางคนนะคะการสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนอย่าผิดพลาดเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นมรณะด้วยมีทั้งดีและไม่ดีทำแล้วจบแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็จบไปเลยไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะ สิบสี่กรกฎาคมเกี่ยวกับการงานดาวพระเกตเข้ามาอยู่ในเรือนอริเข้ามาช่วยดาวพุธนะคะแล้วก็เก้ากับสี่เนี่ยซึ่งเป็นคู่บารมีเป็นพี่น้องกันมาทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเริ่มพูดได้สื่อสารได้แก้ไขอะไรได้ดาวพระเกตเข้ามาทำลายอริแล้วช่วงก่อนเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมพูดอะไรหัวหน้าเขาก็ไม่ฟังตอนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมเรียกคะแนนจากคนรอบข้างได้แล้วหลังวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้จะดีขึ้นมากสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์อยู่เรือนอริได้ตำแหน่งมหาจักรกับคู่ครองเบาหน่อยคนที่อยู่กับชาวลัคนาราศีกุมเขาจุนเจือเราหัวใจไม่ใช่ความบังเอิญอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลดาวอาทิตย์แสงสว่างดวงเดียวอย่ามีปัญหาจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามายี่สิบสามกรกฎาคมดาวพุธเข้ามาได้ตำแหน่งใหญ่มหาจักรดาวพุธเป็นดาวปุตตะปัตตนิแล้วก็อีก เป็นดาวมรณะนะคะอีกขาของดาวพุธก็คือเป็นดาวมรณะนอกจากจะช่วยเรื่องงานเรื่องเงินแล้วมีที่ปรึกษาเดือนนี้เจรจาทำอะไรกับผู้คนจังหวัดดีมากค่ะรอช่วงปลายปีนะคะจะดีกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีกุมสำหรับคนมีคู่เงียบไว้จะดีห้ามเกลี้ยกล่อมอย่าปะทะหนักนิดเบาหน่อยใช้คำพูดที่สละสลวยเข้าไว้นะคะส่วนคนโสดไม่อยากมีใครอารมณ์ไม่เสถียรอยากอยู่คนเดียวอยู่เงียบๆนิ่งๆเบื่อกับ ความรักนะคะหมออ้อยขอ ให้ชาวลัคนาราศีกุมแก้เคล็ด เสริมดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ไปปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังวันเกิดนะคะ คลิป สิบสอง ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ ติดตามชมได้ สาม ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน บุญกุศลหนุนนำดวงชะตาให้ครอบครัวและบริวารวงศาคณาญาติประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปก้าวให้ไกลไปให้ถึงรวยรวยสวัสดีค่ะ